สวัสดีค่ะ พ่อก็ช่องนาดนะคะ ก็ได้นำความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกคนเหมือนเช่นเคยเลยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอเสนอในเรื่องคิดไม่ถึงใครมีปัญหาสุขภาพในเรื่องนี้แนะให้กินผักขมหิน ข้อมูลจากฐานข้อมูลสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีผักขมหินนะคะ สมุนไพรผักขมหินก็มีชื่อท้องถิ่นอื่นว่าผักปังดิน ผักเบี้ยหิน ต้นผักขมหินก็จัดเป็นไม้ล้มลุกนะคะ ลำต้นก็จะมีลักษณะทอดเลื้อยขนานไปตามพื้นดิน ชูยอดขึ้นสูงได้ถึงหนึ่งเมตรเลยนะคะ ในประเทศไทยก็พบได้ทุกภาคตามที่รกร้างและข้างถนนนะคะ ใบผักขมหินก็จะเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงตรงกันข้าม ดอกผักขมหินก็จะออกดอกเป็นช่อกระจุก โดยจะออกดอกบริเวณซอกใบและที่ปลายกิ่งนะคะ ดอกก็มีทั้งสีชมพูและสีแดง ผลผักขมหินก็จะเป็นผลแห้ง ลักษณะของผลก็เป็นรูปทรงกระบอกนะคะ สรรพคุณของผักขมหิน ใครมีปัญหาสุขภาพในเรื่องนี้ แนะให้กินผักขมหินแบบที่คิดไม่ถึงเลยนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดอกมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงโลหิตใช้ดอกนะคะ สอง ช่วยขับโลหิตใช้ดอก สาม ต้นก็มีสรรพคุณช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดใช้ต้นนะคะ สี่ ต้นรากใบและดอกมีสรรพคุณช่วยขับเสมหะ แก้เสมหะนะคะ ห้า ต้นรากและใบมีสรรพคุณเป็นยาแก้ลมขับลมทำให้เลอ หก ต้นก็มีสรรพคุณเป็นยาระบายใช้ต้นนะคะ เจ็ด ช่วยแก้ริดสีดวงทวารหนักใช้รากค่ะ แปด ใช้เป็นยาขับปัสสาวะใช้ต้นและดอก ประโยชน์ของผักขมหินก็มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ใบใช้รับประทานเป็นผักใช้ลวกจิ้มกับน้ำพริกนะคะ สอง ในประเทศออสเตรเลียถือว่าผักขมหินเป็นวัชพืชชั้นดีที่ใช้เป็นอาหารสำหรับเลี้ยงวัวและแกะเลยนะคะ ข้อควรระวังก็คือสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานสมุนไพรชนิดนี้นะคะ เพราะอาจทำให้แท้งบุตรได้ ก่อนการใช้โปรดปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรหรือแพทย์เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านเคยรับประทานต้นผักขมหินบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ